สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิม
ว้ายกับแม่
โอ้เถอะ
ไผบ่วะ
โดยโดยสบายดีลุงเลินโดยสบายดี
มาเบิ่งกันเจ้าบ่าวกำลังแต่งหน้าแต่ง
<laughs> โอ
เคย้เห็นบ่
โดยโดยโดย
แต่งแต่งทั้งตั้งเลย
<laughs> โดย
ว้าวหลาย
อ่าเดี๋ยว
สิได้ไปงานแล้วมันจะถึงเวลาเพิ่นแล้วนะ
แป้งให้ยืดเลยได้น่ะ
โดยโดยโดยโอ้ยรอแล้วรอแล้ว โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
โอเคโอเคนี่
สิพากันแห่เขยได้พี่น้องบัดนี้
เด้อบาดนี้เด้อ แห่ขึ้นไปหาเจ้าสาวหมดแล้ว
โดยโดยโดยโอ้
บ้านใต้กับบ้านเหนือพี่น้อง
เนาะโดยโดยโดย
เอาขี่วิ่งหมอไปเจอ
<laughs>
เคยปลอมผมนี่วะ
เด็กเคยปลอม
ไผไปเคยปลอมเนี่ยบัดนี้เด้เคยปลอมเสือเขียวนี่ เพิ่นเคยเป็นได้เพิ่นนะ
มงใดเราอ่ะ
ใส่โทรศัพท์โทรถามเพิ่นดู
โอ้โลกเขาพร้อมหรือบ่
หมดไปเลยได้บัดนี้มันข้าวเลยได้
ไหนล่ะ
โดยโดย
บัดนี้ นิ่งนิ่งเคยปลอมบ่ได้เป็นมะนาว
บ่ได้บ่ได้แล้วข่อยบ่เคยพี่ลูกพี่พี่ พี่ลูกพี่เคยปลอมเว้ย
ไหนมอน
โดย
เออหมอเคยเป็น
เคยเป็นเด้อเนี่ยงานอันงานเบาหมอกเด้ เพิ่นได้เป็นผู้อันน่ะเด้พี่น้อง แต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อยแล้ว
ก็นี่
โอ้ยก็รอแล้วเนาะ รอกว่าหมู่เด้อมื้อนี้เพิ่นนะ อืมเลิศเลยเนาะ
เรื่องแล้วครับนี่
โดยโดยโดยโอ้ย
เนื้อไอ้หมอเนื้อหรือบ่แว่น
อย่างเงี้ยก็ได้
บ่ยังก็ได้อ้ายเพิ่นว่า
ไปก็เห็นหมดก็ได้เรื่องอยู่ได้
โอ้ยได้เรื่องได้เรื่องกันนี้
โดยโดยผ่านผ่านอ้ายผ่าน
มันจะเพชรออกลอกบ่คือไหน
เออ
คนบ่เคยแต่งตัว
มันบ่แม่นหมอลำเรื่องแน่นอนสิออกหรอก
เออนั่นแหละมันคือหมอลำเรื่องอันนี้มันกินกันเลยเด้
เออ มันเป็นความเจ้า
รอรอ
โดยโดยโอ
ให้ลุงโบะไป้ประสานก่อน
อ๋อ
แต่พอเฒ่าโบ๊ะ
ไปแล้ว
โบ๊ะไปแล้ว
โดยโดยเพิ่นไปประสานเบิ่งแล้ว
ถามเบิ่งก่อนไปเนี่ยเพราะว่าไปเว้ยอยู่พัดยัง
เออไป
<laughs> ทางทางทางไหนยังบ่พร้อมบ่ได้เด้เนาะ
พร้อมแล้วบ่
โดย
พ่อจังเฮาจังเขาเนาะ
โอ้ย
นี่ยังนำหากัน
นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้เนาะ
อยู่ไปแล้วเขายังนำหากัน
ฝ่ายเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ก็บ่ได้จัดใหญ่เนาะ ก็บ่ไกลกันไปได้พี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้เนาะประมาณห่างกันประมาณ สามสี่ร้อย สามสี่ร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยตอนแห่ไปเนาะ อืม โดยโดยโดย อ่ะเริ่มเคลื่อนที่เลยพี่น้องบาดนี้ กลับกึบกลับเลย โอ้ กลางจ้องแล้วเด้อ <laughs> ไปเด้อไปเด้อไปเด้อโอ้ มาพี่น้องมา นำมาพี่น้องเอ้ย อืม ลุงเวียงนำหน้าพาทาง
โม่แล้วตาย
<laughs>
คนบ่คือปัจจุบันไป บ่มีค้อนบ่
เอาพี่น้องเอ้ย
ค้อนเจ้ามีค้อนไหน จักแหละมีค้อนมีแต่ผู้แต่เก่าหว่า บ่ได้ บ่ได้
<laughs>
บ่มีจักเทื่อดอก
บ่มีดอกเนาะ
จักชาวประคมหวนมีค้อนมีแต่ผู้มีอีหยังได
อ้าว <laughs>
ตื่นบ่
ไม่ท่านได้ใกล้ ท่านได้ใกล้
ใกล้ๆก่อนว่าซ้อมซ้อมไว้ <laughs> โดย ไปฮอดยันเสียงบ่ดังเด้อ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ โอ้ <laughs>
หมดแล้วมันทันได้ฮอด มาใกล้ๆก่อน บ่ได้ไม่เฒ่าเด้
โอ้มาจัดแลนเร็วเลย โอ้ สิแห่ไปเฮือนเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย โอ้
สิเมียนแบบบ่ลากนะมื้อนี้นะ
ย่างไปพี่น้องบ่ได้ไกล ฮะ
มื้อแรกนี่เมียนแบบบ่ลากมื้อแรก
บ่ลักบ่มื้อแรงเนี่ย
บ่ได้ลาก
โอ้แน่นอนบ่ โดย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  <laughs>
เฮ้ยไปเลย ว้าย
เอ๊ะบ่ไกลกันไปได้พี่น้องเอ้ยประมาณ
เออ
สองสามร้อย เมตรนี่ละ
เออ ถึงว่าเออเลย สุดยอดเลย
ปั่นป้อง
รวยสาวเอ้ยมาเอาเคยเด้อ เออ
โอ้
เนาะ
โอ้ผูกคออีกแน่
เฮ้ยมาแล้วเด้อ
กล้วยน้อย
คือมาย่างแวะแตกแสกแตกแสกมาแท้ คือมันหลับไข่แท้
<laughs> ควายตื่นวะ อืมพี่น้องเอ้ย
บ้าถูมาอีหยังเนาะบาทนี่นะ
บันนำเคย
สิมาลาแท้เคย พี่น้องฮอดแล้วแหละ ยังบ่ไก่ไปได้เนาะ
เพิ่นมาหาบเอาแล้ว ถามมึงดูด่า ถามอันสัมภาษณ์เบิ่ง สัมภาษณ์
มาลาดเอาเคยบ่เอ้ย โดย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  โอ้ <laughs>
ถ้าแม่นลูกเคยแห่งสิฮับกว่านี้
เคยเด้อเคยเด้อ
เคยเด้อ
หัวซาเลยทางนักกินเขา
<laughs>
คือมีแต่บริเสียงตอบรับเลย
เคยใจฮ้อน
เข้า
อ้าว <laughs> ว้าวุ่นเลยพี่น้องมาเนี่ยเจ้าสาวยังแต่งหน้าอยู่สัน อ้าว
ข้าวข้าวข้าว
เจ้าบ่าวใจฮ้อนนะนี่นะ <laughs> ใจฮ้อนใจฮ้อน
แจ้งหมดแล้ว
<laughs>
มาตั้งแต่หกโมง
มาเลยพี่น้องเอ้ย
ว้ายท่านได้แล้วบ่เดียวนี้นะ โอ้ตายข้าวมาอยู่ไหนเดียวนี่นะ
เราอยากมาตั้งแต่เด็กๆคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเจ้าสาวว่าบ่ทันแล้วอยู่วะ ดู ของ ของให้แจ้งอยู่เจ้เอ้ย
คืนเมื่อเมื่อไม่ก็จะสาวท่านพ่อ
เดี๋ยวเจ๊เด้อ สู้สู้ ยังบ่พร้อมอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่พร้อมอยู่
เมื่อจ้างรถมาใหม่ เที่ยงคืนจะมาก็ได้พ่อมา
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเจ้าสาวเพิ่นมาแล้วพ่อ เย้ เดี๋ยวเจ้าสาวเพิ่นทั้งนั้น แล้วก็มาแต่ห้านเพิ่นว่า มาฮอดพระเจ้าสาวว่าท่านแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่ทันพร้อมวะ จักหน่อยจักหน่อย โดย หยุดพักซะก่อนแป๊บนึงเพิ่นว่า <laughs> ใจฮ้อนก็ไฟเนาะ โอ้ โดยโดยโดยเอาเบิ่งยาวๆพี่น้องคลิปนี้ เบิ่งยาวๆเบิ่ง <laughs> โอ้ยผู้แบกเสื้อแบกสาดแบกหมอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กับพี่แต่ว่าคือบ่มีเชิญให้นั่งจะเถื่อ
<laughs> ยืนเลือดลงแข้งแล้วเนาะ
อาจารย์เหรอเชิญมันมานั่งโต๊ะมากินเขาแล้วก็นั่งเขา
ตะดองกับตะดองพี่น้องกันพี่น้องเอ้ยพอดีว่าหยอกกันได้ <laughs> ใช้ผูกถือจ้องนะ อืมก็เจ้าสิเตรียมรัดด้านเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เตรียมรัดด้านแล้ว เบิ่งกันยาวๆพี่น้องคลิปนี้เนาะ เบาใหญ่เบาใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นสาราโสด ผู้บ่าวอายุสี่สิบหกพี่น้องเนาะแต่ว่าเจ้าสาวเพิ่นเฮาบ่ฮู้ ก็ประมาณสี่สิบกว่าคือกันเนาะต่างฝ่ายต่างเคยมีครอบครัวมาแล้วพี่น้องเนาะ ฝ่ายชายเพิ่นก็เคยมีครอบครัวมาแล้ว ก็ฝ่ายหญิงเพิ่นก็เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะแต่ว่า อ่า ผัวเพิ่นก็ อ่าเสียไปแล้วเนาะเพิ่นก็เลยสร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ในงาน อืม หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจัดบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าโอ้ บ่ธรรมดาแล้วซำนี้ก็ได้เนาะ มากหน้าหลายตา <laughs>
เอามานี่บ่
เอ้อพร้อมแล้วบ่
เขาบ่ไป
อ้าวพี่น้องเอ้ยต้องได้ผ่านประตูมันซะก่อนเบิ่ง หลีกทางให้เจ้าบ่าวเพิ่นเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย โดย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  หลีกทางให้เพิ่นเข้าซะก่อนเด้อมึงเด้อไปไหนเด้อ หลีกทางให้เพิ่นเข้าก่อน อ้าวต้องผ่านประตูเงินประตูทองเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด้อไปไหนเด้อ พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัดเคยไว้พี่น้องเอ้ย เอาต้องมีซองมันว่าจักหน่อย <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยเข้าไปข้างในก่อนพี่น้องเอ้ย เข้าไป อ่าเข้าพิธีเนาะ ผูกคอต่อแขน <laughs> เฮ้ยโทษโทษโทษ หายเลยเด้อ เด้พี่น้องเอ้ย มาหอดแล้ว โอ้ อ่าสิเข้าพิธีสู่ขวัญพี่น้องเนาะสู่คอสู่ขวัญผูกคอต่อแขน อืม
อันมิงเลย บอกว่า บอกบักบินบักอันนั้นใช้บักบักบิ๊ก มึงอะไรไปเอ้ยเอาช่วย มึงแล้วไปเอ้ยใครเนี่ย เออเจ้านั่น คนนั้นเด้ เอิ้นมาเลย มึงอะไรไปเอิ้นเอา บอกเอา เขาบ่จัก
เนาะป้อนไข่พี่น้องป้อนไข่ โอ้ คำใหญ่พี่น้องเอ้ยคำใหญ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางพี่น้องเอ้ย เด้ผู้บ่าวน้อยนะพี่น้องเนาะเป็นลูกชายของฝ่ายหญิงพี่น้องเด้ แต่ทางหลังอ่าเจ้าบ่าวก็เป็นลูกสาวของฝ่ายชายเนาะ ฝ่ายเจ้าสาวเพิ่นสิมีลูกชายสองคนพี่น้องเนาะ ฝ่ายเจ้าบ่าวมีลูกสาวผู้หนึ่ง เด้ลูกชายเพิ่นอีกผู้หนึ่งพี่น้องเสื้อขาว
ไปเฮียงกันนั่น ทางนั้นดิ
เพิ่นสิสูตรขวัญ
ทางนั้นดิเอามาแล้วบ่ เออเบิ่งเด้อลอยเด้อเบิ่งกันเด้อ
โดยโดยโดย
ต่อไปนี่กันเว้าเท่านี้ได้ มีแต่ผู้ใหญ่ได้ในน้ำบาด
เกิดเข้ามาไม่เกิด มาพี่
เกิดเกิด
เอาเอาก่อนก็ได้ตีเหมาแล้วจังอ่านบ่
เออแล้วเขาไล่เลี้ยงกันเอง
มันกายงามเลย อันนั้นนะเงินนะเงินเงินยังมอบภาษาก่อน
โดยนี่ มอบเงินพี่น้องเนาะ มอบเงินค่าสินสอดพี่น้องเอ้ย โอ้แบกเอาเพิ่นเพิ่นก็ได้บ่โธ่หลายอีหลี แบกขึ้นเฮือนขึ้นห้องหอขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นละพวกโอ้ยจนแบกจนหลังโกงเพิ่นว่า โศกมันโศกมันเฮงเฮงรวยรวย
เอาลูก
มันจะเกียนแน่เกียน
เอองามเลยพี่งามแล้วงามเลย
เดมือก็มาจับเดมือก็มาจับ
ไปเอา ลงลงเลี้ยวไกลเด้อชอบเมีย
บ่ให้มีแล้วจะนี่ต่อไปก็ให้สู้ให้มัน
อันว่าย่ำดำให้ดำหน้าหน้าแม่
เอาเอาน้อยน้อย หากยังดีเลยพวกเรา
ยิ้มแน่เจ้าบ่าวหันยิ้มแน่ ยิ้มให้แน่ เจ้าบ่าวเจ้าเช้าแล้วยิ้มให้แน่อยากให้นี่
บ่บ่ยิ้มก็ได้เอาท่าบ่ยิ้มโลดมันจัง